สอง
ตอบคำถามนะครับว่ามีรถเก๋งขายของได้ไหมนะครับผมจบจบที่คลิปนี้คลิปเดียว
ใช่
ดูก่อนได้เลยครับถูกๆครับ บอกเลยคุ้มมาก คุ้มคุ้ม คุ้มเลยสุดๆคนขายเหรอเปล่า <laughs> คนซื้อเนี่ย เอ้ย
สวัสดีค่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
น่ารักมาก
หืม
ขาแน่นมากเลยอะ
วันนี้เราจะไปเป็น พ่อค้าแม่ค้าเปิดท้ายเซวันกันนะ โอเคเนี่ยฮะของหนึ่งกระเป๋าเดินทาง รับรองคุ้มแน่นอนครับวันนี้ไม่ใช่คนขายคุ้มนะคนซื้อคุ้ม <laughs> เสื้อแปดสิบเจ็ด ไป พร้อม แปดสิบเจ็ดอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะล็อกรถก่อน รวยแน่นอนวันนี้
แล้วกระติกน้ำแข็งคืออะไร
ซอยสุดท้ายเลยเหรอ
นี่ละมั้ง นี่ไง ไปอีกค่ะ
น้องนิวครับน้องนิว
สวัสดีครับ
นี่น้องหมวยน้องหมวย นี่ดีเจนิวของเรา
ก็ว่าจะไปท่องเที่ยวกันที่ไหนโธ่
อืม
เอากระติกนะ
มีปกติน้ำด้วย
โอเคเดี๋ยวจัดของก่อนครับผมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
อุปกรณ์ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอก <laughs> มีแค่ราวสองราวตอนแรก
ที่กรุงเทพอ่ะไกลมาก แล้วพอเอาไป
ดูก่อนได้เลยครับถูกๆครับ บอกเลยคุ้มมาก คุ้มคุ้ม คุ้มเลยสุดๆคนขายเหรอเปล่า <laughs> คนซื้อเนี่ย ขายได้กี่ตัวแล้ววะ สี่หรือห้าตัว มานี่
หกแล้ว
หกแล้วเหรอขายขายได้หกเจ็ดตัวแล้วโอเค
หกเจ็ด หกเจ็ดตัวแล้วนะใช่ ใช่
ช่วงนี้เป็นโควิดรอบ
รอบที่สาม
รอบสาม รอบสามแล้วรอบใหม่รอบสาม
หกเจ็ดตัว
วันนี้วันอาทิตย์
หกเจ็ดตัวนี่ตัวละพันนะ
อ๋อตัวจริงเหรอ พันอะไรสกุลเงิน พันหยวน
พันหยวน
เฮ้ยไม่ใช่นะพันดองโอเคเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับตอนประมาณสัก ทุ่มครึ่ง
ใช่ดึกๆเนาะคนเดินเยอะ
เนาะ อ่าเดี๋ยวลองดูว่าวันอาทิตย์ที่เซวันโคราชประมาณทุ่มครึ่งเนี่ย
ๆจะเป็นยังไงบ้าง
อ่าใช่ครับผมคนจะเยอะแค่ไหนน้องนิว ซูเปอร์ดีเจ
ซูเปอร์ดีเจครับผม
ครับผมเดี๋ยว ดูกัน ช่วงนี้มันก็โควิดนะฮะก็ปกติอะถ้าไม่มีโควิดนี่น่าจะมีคนเดินพลุกพล่านมากวันอาทิตย์นะฮะ ตอนนี้ก็น้อยมาก ตอนนี้ประมาณ ทุ่มจะครึ่งนะทุ่มยี่สิบแปด หวังว่าโควิดมันจะหมดไปเร็วๆนะ คือวันนี้วันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งที่เป็นแบบเวลา prime time เนาะเวลาแบบคือคนพลุกพล่านนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเงียบเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเนี่ยไอ้ล็อกที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีแต่รถขายของเต็มเลย นะนี่หายไปประมาณสักเหลือประมาณสักวันนี้วันอาทิตย์ขนาดวันอาทิตย์นะมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่เต็มร้อยนะฮะ เป็นปกตินี่ไม่มีทางเดินละคือคนเดินเบียดกันนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองทุ่มสี่นาทีนะครับคือ น่าจะเป็นโควิดแหละทำให้ เศรษฐกิจมันแย่เนาะวันอาทิตย์สองทุ่ม หาวันอาทิตย์นะนะฮะ ฝนไม่ตกอากาศดี เดี๋ยวเราไปดูคนที่เขามาเดินวันนี้นะครับว่าปริมาณคนเนี่ยเนาะบางตามากนะครับจะมีบางช่วงเนาะที่มีคนมาเดิน ซื้อของนะฮะอ่ะตรงนี้ซอยนี้เยอะอยู่ตลาดเซเว่นโคราชนะครับใครที่มาเที่ยวโคราชต้องมาแน่นอน ก็มีคนเดินบ้างนะครับแต่ว่า บางตาไปเยอะนะครับ อันนี้ซอยแรกเนาะเราวัดจากตรง ซอยขวาสุดถ้านับจาก ที่จอดรถนะครับผม เราเดินซิกแซกเนาะทุกซอยเลยฮะเดี๋ยวให้ดูว่า ขายของเป็นไงบ้างนะฮะ โอเคเดี๋ยวซ้ายต่อ ถือว่าอืมโล่งนะครับก็ยังมีคนเดินบ้างเนาะ บางทีคนก็อัดอั้นนะฮะเวลาไม่ได้ไปไหนนานๆอย่างเงี้ยแต่ถามว่าคนหายไปเยอะไหมเยอะมาก อ้าวเจอพอดี ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะคร่าวๆเนาะนะครับ เป็นไงครับคุณแม่ค้าวันนี้ขายได้กี่ตัวแล้วครับ กี่ตัวแล้ว เป็นสิบนะสิบอยู่นะ ถึงอยู่ บอกเลยคุ้ม คนคนขายเหรอไม่ใช่คนซื้อ บอกเลยว่ายับ ร้านมีแอลกอฮอล์นะครับตามนโยบายของรัฐ ตัวเนี้ย สิบห้าบาททุกตัว นะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
น่ารักมาก
อุ้ยขาแน่นมากเลยอะ
หืม โอเค มาเซวันโคราชนะครับมาทำหาร้านลัคกี้จิวนะครับผม โอเคแล้วแต่ล็อกเนาะแล้วแต่วันนะเดินหาได้เลยโอเคโอเคจำหน้าเราหล่อไว้เลยฮะประมาณนี้
แล้วแต่วันครับ <laughs> เหล็กแท้เงินแท้นะครับพี่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เจาะนะครับผม
โอเคได้ครับผม พอมาช่วงโควิดเนาะ
ใช่ครับผม
เซวันนะครับ
ร้านลัคกี้จิวนะครับพี่มา saveone เดินหาตามล็อกได้เลยครับ
เดินหาตามล็อกเนาะคือเปิดท้ายแล้วประมาณ
ครับล็อกมัน random ครับพี่ลองเดินหาดูได้ครับพี่
ได้ครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับโอเคตอนนี้สามทุ่มห้านาทีนะครับสามทุ่มในวันที่นี่ยังไม่เก็บกันเลยนะ
ครับผมมากครับ
ตอนนี้แบบเก็บร้านแล้วอะ เก็บของกลับบ้านนอนละ สามทุ่ม หกนาที แย่ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปผมทำมาค้าขายนี่เหนื่อยแน่นอนเลย สู้ๆนะครับสู้ๆ เซฟวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอารมณ์เหมือน เจ เจ เนาะ เจ เจ ของโคราชนะฮะ ไม่รู้ว่าอารมณ์จตุจักรตอนนี้เป็นยังไงนะ เพราะว่าไม่ไม่ได้ไปนะครับแล้วก็ไม่รู้สถานการณ์ตอนนี้แล้วมีไม่มีคนรู้จักอยู่ที่นู่นด้วยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ที่โคราชเป็นแบบนี้นะครับวันนี้วันที่เก้าพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับผมโควิดระลอกสามนะ ถ้ามีระลอก สี่ห้าหกเนี้ยจะเป็นยังไงเนาะนะฮะ
ถ่ายตอนเข้าห้องน้ำด้วยนะ ฮะ
น้ำเก๊กฮวยถึงไหนน้ำเก๊กฮวย
ไปพอแล้วมั้ง
โอเคครับผมวันนี้ก็ ขายได้เยอะอยู่พอสมควรนะฮะเป็นเสื้อผ้าที่ของ คุณแฟนนะฮะ มาถามว่ามีกำไรไหมอย่าถามตรงนี้ถามขายเอามันดีกว่านะครับผม ตอนนี้เราก็จะเบลอๆนิดนึงนะครับเพราะกินน้ำเก๊กฮวยไปเยอะนะฮะ โอเคอยู่โคราชถ้าเบื่อนะครับอยู่บุรีรัมย์อยู่ขอนแก่นนะครับผมอยู่สระบุรีอยู่เอ่อกรุงเทพก็ได้ ถ้าเบื่อนะครับผมมาเดินตลาดเซฟวันนะครับยังมีให้เดินนะครับผมอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ฮอนด้าขนได้จริงนะครับซิตี้อืม วันนี้เรามาหาของเซฟวันนะก็มีกระเป๋าหนึ่งใบตัวนี้
เมื่อก่อนย้ายของบ่อยอะ
หนึ่งใบ ใส่เสื้อผ้านะครับผม กระติกน้ำแข็งใส่น้ำเก๊กฮวยอยู่ตรงนี้ นะครับผม แล้วก็ถุงไม้แขวนเสื้อหนึ่งอันแค่นี้ครับอันนี้เก้าอี้น้อง แค่นี้แหละเพราะว่าเรามาสิงกับน้องนะฮะดูสิทุกอย่างอยู่ในนี้ หมดแล้วยังเหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกว้า โอ้โห
โดเรมอน
ใช่ นอนได้อีกหนึ่งคนนะฮะข้างในนี้
ใช่
เออ
เสร็จแล้ว
มา
แล้วก็เก้าอี้อีกตัวหนึ่ง
เออ
ปึ๊บโอเคปึ๊บ
โอ้ โอเค
หนึ่งสอง
ตอบคำถามนะครับว่ามีรถเก๋งขายของได้ไหมนะครับผมจบจบที่คลิปนี้คลิปเดียว
ใช่
โอเคมีรถเก๋งขายของได้ไหมครับต้องไปออกกระบะหรือเปล่านะฮะโอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ประมาณเอ่อสี่ทุ่มพอดีนะครับ เรามาตั้งแต่ประมาณเกือบหกโมงเนาะ คือสำหรับคนหลาย ๆ คนที่ถามว่า คือถ้ามาขายของนะครับ ออกจากงานเนี้ยมาขาย อะไรก็ได้นะครับ ตามตลาดนัดหรือว่าที่ขายทั่วไปอะไรเงี้ย คือมันทำรายได้หรือเปล่าเนาะ วันนี้เรามาขายมันอยู่ประมาณยี่สิบชิ้นบวกลบเนาะ ซึ่งจริงๆก็คือเราไม่มีต้นทุนเลยนะครับ คือไม่ได้ซื้อของ ไม่ได้มีต้นทุนนะครับ แล้วก็หารค่าที่กับน้องนะครับ คือทุกอาชีพตอนนี้เหนื่อยหมดแหละนะครับสำหรับคนที่แบบกำลังแบบเอ่อคิดว่าจะออกจากงานดีไหมนะครับ เพื่อมาแบบขายของเป็นอะไรของตัวเองคือ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะครับ หรือว่า เอ่องานที่เป็นของตัวเองหรือว่าการขายของตัวเนี้ย คือมันเหนื่อยหมดทุกๆอย่างนะครับ คือไม่ใช่ว่ามาทำอะไรที่เป็นของตัวเองนะครับ มันจะดีขึ้นหรือว่าได้รายได้มากขึ้นนะครับ คือตอนเนี้ย อาจจะต้องเหนื่อยกว่าเดิม ใช้หัวคิดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้มีรายได้เท่าเดิมนะครับ ยังไงลองตัดสินใจอยู่บางที่เราอาจจะเหนื่อยกับ เอ่อเหนื่อยกับคนนะครับ เหนื่อยกับสิ่งที่เราไม่โอเคนะครับ แต่ ยังไงก็ บางทีถ้าเราไปเจอสิ่งที่มันแย่กว่าแล้วเรากลับไปที่เดิมไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ ยังไงก็อยากให้ใจเย็นๆนะครับ ใช้สติในการไตร่ตรองนะครับ วิเคราะห์นิดนึงเนาะ เพราะว่าจะได้มีทางเลือกหลายๆอย่าง บางคนยังไม่ได้คำตอบนะครับ ว่าควรจะออกจากงานเพื่อมาทำสิ่งของตัวเองไหมค้าขายดีไหมนะครับ อยากให้เหนื่อยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ลองมาลงทุนนะครับ ขายหรือว่าขายของหรือว่าขายอาหารตามสิ่งที่ตัวเองต้องการก่อนนะครับ ลองดูสักแค่ไม่เกินหนึ่งเดือนแรกนะครับ จะได้คำตอบแน่นอนว่า มันง่ายหรือมันสวยหรูหรือมันจะเป็นอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผม วันนี้ มาขายเสื้อผ้าของคุณแฟนนะครับ ประมาณกี่ชั่วโมงล่ะอาตีไปเต็มๆเลยประมาณสักสามชั่วโมงครึ่ง นะครับ ได้ประมาณไม่เกินยี่สิบชิ้น ซึ่งเป็นของที่ไม่มีต้นทุนนะครับ และถ้าเป็นของที่มีต้นทุนนะครับ เราจะต้องเสียอะไรประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงอยากให้ทุกคน เอาคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่า บวกหรือลบประมาณไหนนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมคลิปนี้ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ Subscribe นิดนึงนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะให้ทำคลิปประมาณไหนนะครับ บอกได้เนาะถ้ามีเวลาทำให้นะครับผมยังไงขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าใครนะครับผมชมคลิปนี้จนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับ แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะครับยังไงคอนเทนต์หน้านะครับ หรือว่ามีอะไรใหม่ในการทำหรือคิดรายได้ create นะครับผม เดี๋ยวจะมานำเสนออีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าก่อนหน้านี้นะครับ ใครอยากให้ทำอะไรนะครับ ผมถ้าทำได้ทำให้นะครับ ผมยังไงขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับที่รับชมติดตามนะครับ ดูรายละเอียดนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ผมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าหรือคลิปหน้าๆนะครับ ผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม